ก็มีอยู่ใน Steam นานแล้วล่ะ แต่ว่าคือไม่กล้า cast ไง คือยังไงอะเล่นไม่ค่อยเก่งใช่ด้วย แต่อันนี้ก็คือเงินไหนๆก็ cast แล้ว เราก็ cast มาฮาๆกันเถอะ <laughs> ไม่ต้องแพ้ไปชนะไปก็ไม่เห็นเป็นไรเลย <laughs> ไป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  โอเคครับ ผมก็ขอบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนนะฮะว่า ผมจะใช้เมาส์เร็วนะฮะ ก็เป็นเกมแนว FPS ใช้เมาส์เร็ว <gasps> โอเค คือใช้เมาส์ช้ามันจะทีๆยังไงไม่รู้อะแล้วก็ถ้าเกมนี้ผม cast lag ๆก็ขออภัยด้วย แต่คงไม่ lag หรอกมั้งผมเล่นก็ไม่ค่อย lag เท่าไหร่ แต่เวลาอัดลงนี่ไม่รู้จะ lag ไหมนะฮะ โอเคเรามาเริ่มกันเลย เอาละฮะ อ่ะฮะ อ่ะครับ มันกำลังพูด แล้วก็ เฮ้ย เครื่องบิน อ๋อ ด่านนี้นี่เอง อ๋อ ด่านนี้ก็ใช้ได้นะฮะ มา เรามาปล้นด่านนี้กัน เพชรมาปล้นเพชร
Eyes on the people.
เท่าไหร่สามกองเหรอ
No surprises.
อ๋อ จัดไปครับ โอเค
Let's do this, brothers and sisters.
คือถ้า lag ๆหน่อยก็ขออภัยด้วยนะ ก็ไม่ lag หรอกเนาะ ผมก็บอกไปแล้วว่าเกม FPS มันก็ทำเมาส์เร็วหน่อย ถ้าเล่นเมาส์ช้าคนยิงตายห่ากันหมด อ่ะฮะ ไป
Down on the ground.
ไป ลองม็อบ อ่ะฮะ
Pretend it's a game, huh?
อ่ะฮะ โอ เค
Winners stay quiet and alive.
ไป
Down on the ground.
ม็อบ <laughs> เออ โอเค เฮ้ย เดี๋ยว มีการยิงขึ้นแล้ว โอเค
Down.
อ๋อ ม็อบ เดี๋ยว
Motherfucking shit!
อ่ะปืนนี้แล้วกัน โอเค เอามาให้หมด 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 อ่ะ โอเคครับ อ่ะ แล้วเราจะยิงทำไม จวงเอาก็ได้ เฮ้ย ไม่ได้เหรอ ได้ครบเหรอ อ่ะฮะ โอเค อ่ะฮะอุ้ยจะโอเค จวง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 เก็บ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 มาให้หมด อ่ะฮะ อ่ะ เก็บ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 มาให้หมด โอเค ดูดิ ยิงยังไง อ่ะฮะ ใจเย็นครับพี่ ใจเย็น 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 ไม่มีอะไรให้เรายิงเลย มา เรามาจวงกันต่อ กระเป๋าแบรนด์เนม ไม่มีอะไรครับ จวง จวง เก็บ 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 โอเค รออะไรเนี่ย รอธนาคารเหรอ ธนาคาร เอ้ย ไม่ใช่ เก๊ะอยู่ไหน นี่เหรอ ไม่ใช่ เอ้ย อย่ายิงกันดิ เฮ้ย ไม่ไหว ไม่ไหว ตายห่าหมด โอเค เออ เออ นี่ เดี๋ยวชักปืนชักปืน ได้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  ไม่มีอะไรเหรอ ด่านนี้มันให้ทำอะไร เข้าไปข้างใน แหวนเอาไม่ได้ครับท่านผู้ชม งั้นเราก็ มาทางนี้ กดไม่ได้ครับ คือผมบอกจริงนะด่านนี้ผมไม่รู้อะไรเลย มัด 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 ยิงหัวทิ้งเลย จบ โอเค โอเค มาให้หมด โม่ให้หมด อ่ะฮะ ไม่มีเลยเหรอ โอ้โห น่าหนาจริง ร้านนี้6 คนเลยเหรอ ตัวประกัน6 คนเลยเหรอ เอาจริงดิ ปน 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 ไปที่ เอาของลงก่อน แล้วค่อยมาเก็บใหม่ เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นลูก การปล้นไม่รู้สำเร็จหรือเปล่า ด่านนี้ผมว่าท่านผู้ชมน่าจะง่ายนะ แต่ที่รู้สำหรับผมมันยาก เพิ่งเล่นเอง ไป อย่ายิงต่อสิเฮ้ย
Play dead.
อ่ะ เก็บให้หมด เก็บให้หมด ไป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 ต่อ ไปต่อ อีเจ้าวิ่ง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  อะไรน่ะ กระเป๋าเหรอ อ่ะฮะ เราไม่สนใจครับ เฮ้ย เดี๋ยว ในนี้มีอะไร ไอ้นี่มันเอาเงิน เอาเงิน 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 ไอ้เป็นเด็กขี้ปล้น เราก็ปล้นนี่หว่าลืม เฮ้ย โอเค นะฮะ กลับบ้าน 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 เราได้เงินมาแล้ว โอ้ sniper ยาย หนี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 เมื่อกี้ท่านผู้ชม เห็นอะไรหรือเปล่า เห็นเหมือนผมเปล่า โอ้โห นะฮะ ดูมันเล็ง ดูมันเล็ง เล็ง เล็งโคตรเนี้ยบ นะฮะ หนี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  โอเค ขนเงิน เรียบร้อย ย่า ภารกิจเสร็จสิ้นครับ มา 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 มานี่ มานี่ กลับมา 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 โอเค นะฮะ อะไรอ่ะ ได้เท่าไหร่ อ๋อ ได้เท่าไหร่ฮะ เฮ้ย อ๋อ ได้180,000 เอ้ย ได้18,000 น้อยจัง เวลอัพไหม น่าจะอัพมั่งแหละ ผมว่า ไม่อัพครับ เสียดาย เปิดการ์ด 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 โอเค อะไรอ่ะ ปืนละ อันสุดท้ายคืออะไร ป๊าบปืนครับ อ๋อได้กล้อง ได้ที่เล็งครับได้ที่เล็ง ยอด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  โอเคครับยังไงpart นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ ก็น่าจะ lag ๆน้อยนึงละเพราะว่า ยังไงอ่ะคือเวลาตอนวิ่งอ่ะมันก็ต้อง lag ๆเป็นธรรมดาแล้วนะเวลา ไม่รู้อ่ะผมคิดไปเองหรือเปล่าแต่ที่รู้คือเวลา render คลิปทีไรคลิปต้อง lag ทุกทีอ่ะนะฮะ ก็ lag ดีกว่าไม่ได้เล่นนะ <laughs> โอเคครับยังไง part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะก็ไม่รู้จะเล่นเป็น part ไหมถ้าท่านผู้ชมอยากให้ผมเล่นอีกก็คอมเมนต์มาด้านล่างนะฮะบ๊ายบาย